รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอธิชาญคูหาเรื่องรองนะครับทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เราเจอกันเวลานี้นะครับถือได้ว่าเป็นเวลาครับแห่งการที่เราจะมาร่วมกันสร้างสรรค์ในเรื่องของคุณธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับโดยความร่วมมือนะครับจากทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับแล้วก็ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับนำเสนอเรื่องราวดีๆครับที่ผ่านมานะครับเราก็มีทั้งเรื่องของแง่มุมครับในการบริหารจัดการนะครับให้คุณธรรมนั้นที่หลากหลายคนมองว่าเป็นนามธรรมครับวันนี้จะเอาออกมาให้เป็นคุณธรรมที่เป็นรูปธรรมได้อย่างไรง่ายๆครับนั่นก็คือพฤติกรรมที่ดีของแต่ละคนครับที่มีความคิดมีสำนึกดีแล้วก็แสดงออกมาสู่สังคมด้วยคุณธรรมความดีแบบนี้แหละครับถือได้ว่าเป็นคุณธรรมที่พวกเราทุกคนนั้นทำได้ครับ วันนี้เช่นเคยนะครับอีกหนึ่งคุณธรรมนั่นก็คือการที่จะทำให้องค์กรเป็นองค์กรคุณธรรมได้หลากหลายคนมองนะครับว่าผู้ประกอบการทั้งนั้นเขามีการมีความคิดถึงเรื่องของการที่จะทำให้ธุรกิจของเขานั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้แล้วก็หวังผลถึงเรื่องของกำไรครับแต่ว่ากำไรเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดหรือเปล่านะครับของแต่ละบริษัทของแต่ละที่นั้นในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันอีกแง่มุมหนึ่งนะครับว่าการที่ทำให้องค์กรนั้นเป็นองค์กรคุณธรรมขึ้นมาได้ช่วยทำให้เขาเองนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณอนันต์กันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่อนันต์ครับแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับ ครับผมครับผมอนันต์เปี่ยมมนัสธรรม ผู้จัดการทั่วไป ฝ่าย พัฒนาทุนมนุษย์และองค์การนะครับบริษัทสามมิตร มอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งมหาชนจำกัดจำกัดมหาชนครับผมครับ
ครับธุรกิจนี้ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับทาง auto part ฮะเกี่ยวกับรถยนต์ครับผม
อ๋อเกี่ยวกับรถยนต์นะครับโดยสภาพธุรกิจแล้วเนี่ยต้องมีการดำเนินกันยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับโดย พื้นฐานธุรกิจของเรานี้ก็คือเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมหนักนะฮะ ใช้แรงงาน เป็นจำนวนมากนะฮะเนื่องจากการผลิตทั้งชิ้นส่วนจนถึงการประกอบเป็น
ครับ
รถยนต์ออกมาเพื่อส่งมอบให้ลูกค้านะครับครับผมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นของเรานี่มีธุรกิจ ส่วนมากก็จะเน้นหนักทางเรื่องของพวก part support ให้แบรนด์ ที่เป็นชั้นนำของโลกแล้วก็ในส่วนของรถบรรทุกนะครับทั้งภายในและภายนอก
ครับ
ส่งออกนะฮะครับผมอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจหลักของเราครับผมครับ
ครับ ครับดูแล้วนะครับธุรกิจนี่จะต้องยุ่งเกี่ยวกับตัวบุคลากรภายในองค์กรเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าถือได้ว่าเราต้องใช้แรงงานในการมาทำงานจริงๆ
ถูกต้องครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าส่งเสริมคุณธรรมให้กับบุคลากรภายในองค์กรได้อย่างไรบ้างนะครับในมุมมองของผู้บริหารนะครับคิดว่าคุณธรรมมีความสำคัญอย่างไรบ้างต่อการดำเนินชีวิตครับ
ครับ คือจุดเริ่มต้นของคุณธรรมเนี่ยก็คือว่ามันต้องมีคำว่าซื่อสัตย์ขึ้นมาก่อนถูกไหมครับ
ครับ
คำว่าซื่อสัตย์เนี่ยอันดับแรกก่อนนะครับ ในเมื่อเราผลิตสินค้าเพื่อให้ลูกค้า นะฮะ เพราะนั้นความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยก็คือต้องมาอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคุณภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยเพราะของเรานี่เป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผู้ใช้เป็นหลักอันนี้ก็คือในเรื่องของคำว่าซื่อสัตย์
ครับ
เมื่อคำว่าซื่อสัตย์มันก็ต้องย้อนกลับมา ถึงองค์ประกอบขององค์กรของเราว่าการจะผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพตัวพนักงานเองนะครับ ต้องมีวินัยก็คือเมื่อมีวินัยก็ต้องโยงมาที่ในเรื่องของคุณธรรมซึ่งจะกล่าวในอันดับต่อไปนะครับอันนี้ก็จะกล่าวเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนครับครับ
ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับในรูปแบบคุณธรรมที่ต้องเกิดขึ้นจากธุรกิจที่เราได้มีการดำเนินการกันอยู่เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับใครที่บริโภคสินค้าของเรานั้นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องได้รับความปลอดภัยด้วยคราวนี้เนี่ยในการที่จะทำอย่างไรให้สินค้าของเราปลอดภัยเมื่อสักครู่นี้พี่อนันต์พูดออกมาก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ในกระบวนการของการที่จะประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับหรือว่าจะผลิตชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์ให้ชิ้นส่วนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพได้มาตรฐานรับรองความปลอดภัยด้วยอันนี้คือวิสัยทัศน์ของการทำธุรกิจนะครับในกลุ่มธุรกิจที่ต้องมีความปลอดภัยแบบนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับพูดถึงในหลักการของการปกครองคนนะครับหรือว่าการบริหารจัดการเนี่ยให้ทรัพยากรบุคคลภายในบริษัทนะครับเขามีคุณภาพนะครับมุมมองของผู้บริหารนะครับเราต้องปกครองเขายังไงครับ
ครับ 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 คืออันดับแรกก่อนนะฮะ ถ้าเราจะคุยในเรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย สินค้าจะมีคุณภาพได้ก็ต้องมาจาก สุขภาพที่สมบูรณ์ของพนักงานของเรา
ครับ
นะเพราะนั้นเบื้องต้นก็คือว่าถ้าพนักงานของเรามีสุขภาพที่ดีมีพลานามัยที่ดีก็ต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดหรือให้ผู้บริโภคได้ถูกไหมครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆที่เราคุยกัน
ครับ
นะครับมันสำคัญที่สุดนะครับพอเรามีการสร้างค่านิยมตรงนี้ขึ้นมาก็คือว่าทางบริษัทก็มีตัว Core Competency ก็คือตัวของค่านิยมขององค์กรนะฮะก็คือตัว คำว่าจริยธรรมคุณธรรมแล้วก็ ความซื่อสัตย์มาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักที่เราได้กำหนดไว้ใน ตัว คอขององค์กรคือค่านิยมขององค์กรนะครับ
ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเรื่องค่านิยมองค์กรนั้นก็จะทำให้การขับเคลื่อนในธุรกิจต่างๆนั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เราได้เห็นนะครับว่าต้องมีความซื่อสัตย์แล้วเนี่ยสิ่งใดที่จะทำให้มันเกิดคุณภาพมาตรฐานในสินค้าที่เราผลิตด้วยความซื่อสัตย์มองไปถึงตัวที่ขับเคลื่อนในกลไกของการผลิตสินค้านั่นก็คือบุคลากรภายในองค์กร แน่นอนที่สุดครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าบุคลากรนะครับมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะครับมีสภาพจิตใจที่ไม่เข้มแข็งการผลิตสินค้าออกมานั้นก็เป็นผลตามลักษณะของคนที่ผลิตออกมาด้วยนะครับคราวนี้นะครับมองในมุมมองขององค์กรแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีพนักงานทั้งหมดกี่คนครับประมาณ
ครับผมปัจจุบันพนักงานของเรามีทั้งหมด 1,200 คนครับ
ครับ 1,200 คนแน่นอนที่สุดนะครับว่าแต่ละคนนั้นอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับด้วยอุปนิสัยนะครับหรือว่าในลักษณะของแต่ละคนเราใช้ความต่างจากพวกเขาเนี่ยครับนำมาปรับปรุงอย่างไรครับนำมาช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลเขาเนี่ยครับจนทำให้เขาเนี่ยมีคุณภาพในการผลิตสินค้าครับ
ครับ อันดับแรกก่อนนะฮะก็คือว่าในส่วนของพนักงานเรา เราต้องสร้างในเรื่องของจุดศูนย์รวมคำว่าจุดศูนย์รวมก็คือว่าเป้าหมายร่วมกันให้ได้ก่อน นะครับ
ครับ
นอกจากการผลิตสินค้าแล้วเนี่ยการเป็นอยู่ก็คือสภาพแวดล้อมในการทำงานทั้งหมด นะฮะของพนักงานเนี่ยเราต้องมากำหนดทิศทางไปด้วยกันก่อนที่เขาบอกว่าอย่างน้อยต้องมี my way ของเราคือมี เส้นทางของเราที่เป็นเอกลักษณ์ของเราถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะพนักงานของเราเนี่ยก็คือมีทั้งทำงานในออฟฟิศแล้วก็ทำงานในโรงงานซึ่งมันก็มีข้อแตกต่างในเรื่องของ ความหลากหลายหน้าที่นะครับ อันดับต่อมาก็คือในเรื่องพอกำหนดทิศทางแล้วเนี่ยเราก็กำหนดในส่วนของ กิจกรรมร่วมกันคำว่ากิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็คือว่าเราจะทำยังไงให้สถานที่การทำงานของเราเนี่ย
ครับ
น่าอยู่น่าทำงานแล้วก็คือต้องเข้าใจว่า ในโดยโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราทำงาน ที่นี่ประมาณ8ชั่วโมงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ6วัน ซึ่งมันมากกว่าที่เขาอยู่บ้านอยู่แล้วเขาหยุดอยู่บ้านแค่เต็มที่ก็2วันหรือวันเดียวก็คือเสาร์อาทิตย์เพราะนั้นเขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นหลักในการทำงาน นะครับเพราะนั้นเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่นี่ให้ดีกว่าที่บ้านเขาด้วยซ้ำไปอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราได้คุยกัน เมื่อเรามี <coughs> เจตนาหรือมีธงนำในร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
กิจกรรมแรกก็คือในเรื่องของการ เอากิจกรรมใกล้ตัวเขาก่อนก็คือการส่งเสริมสุขภาพ นะฮะการส่งเสริมสุขภาพให้เขามีสุขภาพที่ดีนะโดยเฉพาะในเรื่องของเขาเรียกว่า Happy Workplace นะฮะเราก็ได้รับ ความสนับสนุนจากสสสนะฮะให้คำแนะนำเราว่าการส่งเสริมสุขภาพนี่รูปแบบ
อืม
ต่างๆที่ หลายๆองค์กรทำ success แล้วเนี่ยทำอะไรบ้างเราก็เริ่มทำมาตั้งแต่ปี59นะครับ
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันนี้เราก็ได้รับ
อืม
ผลสำเร็จมากมายนะฮะอันพิสูจน์ได้กับการที่เราได้รับรางวัลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขานะเราห่วงใยเขาเรื่องสุขภาพนะฮะเมื่อได้สุขภาพดีแล้วเราก็
อืม
เข้าไปสู่ในการทำกิจกรรมอื่นๆนะฮะอันนี้ก็เรียนให้ทราบเบื้องต้นตรงนี้ก่อนครับ
ครับ อ่า ครับมองในเรื่องนี้เน้นย้ำเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่เรานั้นเป็นคนกำหนดนโยบายต่างๆอย่างเดียวด้วยหรือว่าเป็นการที่คิด กลวิธีนะครับในการที่จะทำให้บุคลากรภายในองค์กรนั้นเขามีคุณภาพขึ้นมาด้วยสภาพจิตใจที่มีความสุขต่อการทำงานเพราะว่าถือได้ว่าในสถานที่ทำงานนั้นเป็นสถานที่ที่ทางบุคลากรนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่มากกว่าการกลับไปที่บ้านเสียด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ได้เห็นครับว่าเราได้มีการนำในสิ่งที่
ครับผม
หน่วยงานภายนอกเนี่ยเขาได้มีการทำขึ้นมาแล้วก็นำมาบูรณาการนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างสุขภาวะทางด้านของจิตใจเนี่ยให้กับผู้ที่ดำเนินการด้วยเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เห็นนะครับว่าเนื้อหางานต่างๆเนี่ยของการผลิตเนี่ยมันมีความเครียดแอบแฝงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม คือเนื่องจากของเราเป็นอุตสาหกรรมหนักนะฮะในเรื่องของ
อืม
การทำงานโดยเฉพาะพนักงานที่ในลายผลิตเนี่ยแน่นอนฮะมันก็เป็น
ครับ
วัตถุดิบของเราส่วนมากก็จะเป็นพวก เหล็กพวกอะไรต่างๆนะซึ่งมาประกอบนะกระบวนการในการผลิตก็ค่อนข้างที่จะ หนักอยู่แล้วในการทำงาน
ครับ
อันดับที่2ก็คือในส่วนที่เราบอกว่าเมื่อกี้ได้เรียนให้ทราบเบื้องต้นคือการทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
กิจกรรมแรกที่เรานำร่องก่อนก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน
ครับ
นะครับ ในเมื่อเขามีความรู้สึกว่าสถานที่ทำงานปลอดภัยแล้วเนี่ย เวลาเราจะทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อยอดเนี่ยมันจะง่ายแล้ว
อืม
นะครับมันจะง่ายแล้ว
ครับ
นะปีที่ผ่านมาเรามีสถิติในการทำงานเป็นศูนย์นะฮะพนักงาน 1,200 คนนะฮะ
ครับ
ไม่มีเกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า
ไม่มีเกิดอุบัติเหตุเลย ครับ
ครับผมเราห่วงใยในเรื่องของ ชีวิตของเขาก่อน เมื่อหลังจากนั้นมาเราก็จะมีการพัฒนาไปถึงในเรื่องของการส่งเสริม
อืม
ในการออกกำลังกาย
อืม
การแข่งขันในการลดน้ำหนักนะเพื่อชิงรางวัลในองค์กรอันนี้เราก็ทำนะฮะเพื่อเป็นกุศโลบายในการที่ให้พนักงานนะมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
และประการต่อมาสิ่งที่เราได้รับผลประสบสำเร็จอย่างยิ่งนั่นก็คือ เรื่องการลดเหล้านะเลิกบุหรี่อันนี้ก็ยอมรับว่าเราได้รางวัลมา3ปีซ้อนแล้ว
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่ทำให้พนักงานของเรานี่ก็ให้ความร่วมมือนะค่อนข้างจะเยอะนะฮะค่อนข้างจะมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นผลสำเร็จของเราครับ
ครับเปรียบเทียบแล้วนะครับในระหว่างเรื่องของการลงทุนด้วยวัตถุดิบต่างๆของการผลิตนะครับกับการลงทุนที่เราจะไปช่วยส่งเสริมคุณภาพให้กับชีวิตของบุคลากรเนี่ยครับความคุ้มค่าเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงครับ
เอาความคุ้มค่าแรกก่อนถ้าเราไม่รวมเราไม่ได้มองถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายลงไปนะครับ
ครับ
เอาความคุ้มค่าแรกก็คือว่า เราได้เวลาในการทำงานพนักงานมากขึ้น เนื่องจากเขาไม่ต้องมาลาป่วยบ่อยๆถูกไหมครับ
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแน่นอนฮะ นะสถิติการลาป่วยลดลงเลยครับเพราะว่าสุขภาพเขาแข็งแรงครับ
อืม
นะครับอันนั้นเราได้ตัวแรงงานกลับมาตัว พนักงานกลับมาในการทำงานกับเรามากขึ้น
ครับ
นะครับสองก็คือว่าพนักงานที่มีอายุงานค่อนข้างจะเยอะกับเราโดยเฉพาะอายุงาน50ปีขึ้นไป นะซึ่งใกล้จะเกษียณเนี่ยหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยเราต้องห่วงใยในเรื่องสุขภาพนะว่า
อืม
ถ้าออกไปสู่สังคมภายนอกหลังจากเกษียณเขาต้องเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้ครอบครัวหรือลูกๆที่เขาจะต้องดูแลตอนที่ยามพ่อแม่เขากำลังเกษียณนะอันนี้เรามองขนาดนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้ครับ
อืม ครับ ครับอันนี้คือความคุ้มค่าจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของที่ว่านอกเหนือจากผลกำไรนอกเหนือจากการลงทุนไปจากวัตถุดิบต่างๆจากองค์ความรู้ต่างๆครับที่ได้มีการส่งเสริมให้กับบุคลากรภายในนั้นสามารถขับเคลื่อนให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้ในความคุ้มค่าอีกด้านหนึ่งนะครับที่ในผู้บริหารนั้นมีคุณธรรมส่งตรงไปยังบุคลากรภายในองค์กรนั่นก็คือเรื่องของการห่วงใยในสุขภาพถ้าเกิดว่าบุคลากรภายในองค์กรนั้นมีสุขภาพที่ดีมีจิตใจที่เข้มแข็งก็จะทำให้เขานั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่บนพื้นฐานของความสุขในการทำงานด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าครับมามองมุมมองกันครับว่าในความรู้สึกของบุคลากรภายในองค์กรนั้นเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้ทางพี่อนันต์นี้มาสะท้อนให้เราได้เห็นกันสักนิดนึงนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ในช่วงเวลาที่โรคติดเชื้อโควิด -19 ยังมีความรุนแรงและขยายตัวต่อเนื่อง ทั้งในส่วนกลางในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนเรามีส่วนร่วมที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ และสำคัญก็คือเราต้องมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันตัวเองนะครับ ผมจึงขอถือโอกาสนี้กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ เชิญชวนให้พวกเราได้ป้องกันด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการสวมหน้ากากนะครับ ผมคิดว่าการสวมหน้ากาก อาจจะมีส่วนช่วยป้องกัน ในภาวะที่เราจำเป็นต้อง ติดต่อกับคนอื่น หรือพบปะกับผู้อื่น เพราะโดยทั่วไปแล้วพี่น้องประชาชนทั่วไปจะอยู่กับบ้านเฉยๆโดยไม่ออกไปทำอะไรเลย ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเราต้องออกไปพบคนอื่น ไปจับจ่ายใช้สอยไป ทำอะไรก็ตามที่เป็นภารกิจต้องทำเพื่อเลี้ยงตัวเองแต่ละวันนั้นถ้าได้กรุณาสวมหน้ากากอย่างเคร่งครัดนะครับเชื่อว่าอาจจะมีส่วนช่วยป้องกันได้ในระดับที่ดีที่สุดสำหรับสถานภาพของเรา อาจจะมีส่วนช่วยลดผู้ติดเชื้อให้น้อยลงด้วยครับผมเลยถือโอกาสนี้เรียนพี่น้องประชาชนให้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เขาทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องนี้โดยการสวมหน้ากากครับ
ด้วยความห่วงใยจากรัฐสภา การเมืองสะอาดเริ่มที่บ้าน กตัญญูรู้หน้าที่ มีศีลธรรม รักษาวัฒนธรรมไทย มีวินัยใฝ่หาความรู้ รักชาติศาสน์กษัตริย์ รักษาประชาธิปไตย ใส่ใจส่วนรวม ร่วมสืบสานเศรษฐกิจพอเพียง บ้านเมืองสุจริต ปราศจากทุจริตคอร์รัปชัน
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการคุณธรรมคุณทำได้ในช่วงที่ 2 นี้นะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของประเด็นองค์กรคุณธรรมครับที่ได้มีการส่งเสริมนะครับให้บุคลากรภายในองค์กรนั้นมีความเข้มแข็งครับเพื่ออะไรครับสุขภาพที่แข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็งก็จะทำให้เขาสามารถขับเคลื่อนการงานที่เป็นหน้าที่ของตัวเองนั้นได้อย่างดีมีประสิทธิภาพครับและธุรกิจในวันนี้ก็เป็นธุรกิจทางด้านของความปลอดภัยด้วยนะครับการใช้รถยนต์ถือได้ว่าผู้ที่ซื้อรถไปนั้นจะต้องได้รับความปลอดภัยจากการประกอบกิจการนี้ด้วยจึงทำให้ต้องได้เห็นครับว่าในตัวบุคคลบุคลากรแต่ละคนนั้นต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตในการที่จะผลิตสินค้าออกมานะครับให้ได้ดีมีคุณภาพด้วยครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่อนันต์กันต่อนะครับพี่อนันต์ครับในส่วนของบุคลากรนะครับในเมื่อวันนี้เนี่ยทางผู้บริหารทางองค์กรนะครับเราได้มีการนำคุณธรรมไปให้กับเขาดูแลเขาแล้วก็เหมือนกับว่าเรานี่มีการประพฤติปฏิบัติเหมือนกับเขาเป็นหนึ่งนะครับในญาติพี่น้องหรือว่าในครอบครัวเดียวกันของการทำธุรกิจเนี่ยครับเสียงสะท้อนกลับมาจากบุคลากรภายในองค์กรเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับ เอาอันดับแรกก่อนคือทุกปีนะฮะอันนี้ต้องเรียนให้ทุกท่านทราบนะทั้ง
ครับ
ที่กำลังจะทำจากการที่เราทำอะไรลงไปเนี่ยเราต้องมีการวัดผลถูกไหมครับ การวัดผลเนี่ยมันจะเป็นตัวสะท้อนกลับมาให้เราทราบเพราะทุกปีเนี่ยเราจะมีแบบสำรวจกับพนักงานของเรา 100% ในการที่สำรวจนะ การสำรวจเราจะมีหลายด้านทั้งด้านสวัสดิการ ด้านความปลอดภัย นะด้านในเรื่องของ สุขภาพดีมีสุขอะไรต่างๆนะที่เรามีการสำรวจ แต่ สิ่งที่เราได้รับอันดับหนึ่งคะแนนสูงสุดก็คือเรื่องความปลอดภัยในการทำงานครับเพราะนั้นแสดงว่าเขามองในเรื่องของ
ครับ
สภาพแวดล้อมหรือในเรื่องของสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยเป็นหลักอันนี้คือสิ่งที่เราได้จากพนักงาน นะเราไม่ได้สำรวจแค่คน2คนนะเราสำรวจ 100% เลยสำหรับพนักงานของบริษัทเราอันนี้ก็
อืม ทุกคนเลย
ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับทุกคนเลยครับ
เออ
เพราะตอนนี้การสำรวจนี่ไม่ได้แจกใบปลิวแล้วนะครับเราผ่านแอปพลิเคชันหมดแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ อืม ครับให้ทุกคนต้องตอบแบบสำรวจกับเรานะครับแล้วผลออกมาเนี่ยก็
ครับ
100% เลยนะครับกับทางด้านนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
ครับเขามีเสียงสะท้อนกลับมาไหมครับว่าเขาอยากมีส่วนร่วมอย่างไรกันบ้างครับในการที่จะขับเคลื่อนให้องค์กรเนี่ยมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับผมคือในการมีส่วนร่วม คือเราจะมี คณะกรรมการแต่ละส่วนงานที่ออกมานะโดยจะมีกรรมการหลายๆภาคส่วนเช่นสมมติว่าบริษัทเรามีนโยบายในเรื่องส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
เราก็จะมีคณะกรรมการในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพออกมาเป็นแต่ละโซนงานแต่ละในส่วนของบังเอิญของเรามีทั้งหมด4พื้นที่นะฮะในบริษัทเราก็คือ4โรงงานแล้วก็จะมีคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อ จัดทำในเรื่องของแผนการทำงานแผนการทำกิจกรรมนะส่วนในเรื่องของความปลอดภัยก็เหมือนกันแต่ละพื้นที่ก็จะมีคณะกรรมการขึ้นมามีการประชุมกันมีการ รับคำ ข้อเสนอแนะจากพนักงานนะแต่ละเดือนเข้ามาประชุมแล้วก็นำมาปรับปรุง เมื่อสิ่งไหนที่มันต้องมีค่าใช้จ่ายก็นำเสนอเข้ามาส่วนกลางซึ่งผมดูแลอยู่
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราทำงานเป็นระบบไม่ได้
อืม
control ในเรื่องของอำนาจอยู่ที่ศูนย์รวมที่เดียว อีกอันหนึ่งที่พนักงานเขาให้ความ
อืม
ร่วมมือนะฮะก็คือในเรื่องของ การส่งเสริมสุขภาพอันนี้ยอมรับว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเขาเพราะว่า สภาพปัจจุบันสังคมเราก็คือมีการรับประทานอาหารค่อนข้างที่จะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายซะส่วนมากนะในเรื่องของอาหารที่เร่งด่วนนะฮะเราก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำเมนูไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารสุขภาพนะแต่ละเดือนเราก็จะมีการจัดทำอาหารสุขภาพเพื่อแจกพนักงานด้วยนะครับมีการเรียน
ครับ
เชิญวิทยากรที่เป็นทางโภชนาการมาทำอาหารเพื่อสุขภาพให้พนักงานนะเข้ามาเรียนรู้เพื่อจะนำกลับไปประกอบที่บ้านรับประทานที่บ้านแม้แต่บางคนเอาไปทำมาเขาเรียกว่า ทำมาหากินได้เลยคือเอาไปทำขายต่อได้เลยอันนี้ก็มีนะฮะ
คือเป็นวิชาชีพได้เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นพวกสลัดที่ สลัดเพื่อสุขภาพหรืออะไรต่างๆอีกอันหนึ่งที่เราทำสู่สังคมนะฮะเรามีการส่งเสริม
ครับ
การปลูกผักปลอดสารพิษนะให้โรงเรียนย่านชุมชนของเรานะโรงเรียนตอนนี้ก็มีออเดอร์จากข้างนอกเข้ามานะเราไปขอซื้อเขาไม่ขายนะเขาบอกมีออเดอร์จองหมดแล้วครับ
อืม
<laughs> ผักปลอดสารพิษนักเรียนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพในสังคมนะฮะที่เราก็ทำอยู่ประจำนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสะท้อนออกนอกจากพนักงานแล้วเราก็ส่งเสริมในเรื่องของสังคมข้างนอกด้วยนะครับครับ
ครับ สังคมรอบข้างด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยเราเองในฐานะขององค์กรนะครับผู้ขับเคลื่อนธุรกิจต่างๆเนี่ยในสังคมเนี่ยแต่ว่าบุคลากรของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับเมื่อเรามีการปลูกฝังคุณธรรมที่ดีให้กับตัวเขาเองแล้วเนี่ยมีความคาดหวังอย่างไรบ้างครับหรือว่ามีผลงานอย่างไรบ้างครับที่
ครับผมครับ ครับ
บุคลากรแต่ละคนเนี่ยพอเวลาเขากลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับชุมชนไปอยู่กับสังคมรอบตัวของเขาเนี่ยครับเขาได้นำสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นจากองค์กรของเราเนี่ยได้ปลูกฝังให้กับเขาเนี่ยแล้วก็ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนที่เขาอยู่ครับ
ครับครับเอาอันดับแรกก่อนก็คือในเรื่องของครอบครัว ก็มีคำชมจากครอบครัวเขาในฐานะที่ สามีเขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้ นะเขาก็ขอบคุณมาเพราะว่าสูบมา 20-30 ปีนะแต่พอมาเข้าโครงการเราเขาก็เลิกได้พอเลิกได้นอกจากเขาจะมีเงินเก็บแล้วนะฮะสุขภาพเขาก็แข็งแรง
ครับ
นะเขาก็ ไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลไปหาหมอบ่อยๆอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเขาเหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราเห็นนะฮะที่เขาสะท้อนเห็นในส่วนของครอบครัว
คือ หนึ่งเนี่ยสุขภาพของสามีหรือภรรยาเขาเนี่ยดีขึ้นมาแน่นอนเพราะว่าในองค์กรเนี่ยเรามีโครงการงดเหล้าเลิกเหล้าเลิกบุหรี่กันไปสองเนี่ยก็คือว่ามันช่วยทำให้เขาเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าได้นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกดูนะครับว่า
ครับ ใช่ครับ
กินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยต้องใช้เงินเนี่ย ขนาดไหนบางคนบอกว่าใช้ไม่ได้เยอะมากวันละเป๊กก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดได้เนี่ยวันละเป๊กเนี่ยสมมติผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป๊กละเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่านำไอ้เงินที่เราไม่ได้เอาไปใช้จับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายกับเรื่องของของมึนเมาแบบนี้เนี่ยมันสามารถเป็นเงินออมได้เลยนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นความสำเร็จส่วนความสำเร็จที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี
อ่ะ
59 นี้ก็จะเป็นพวกรางวัลต่างๆที่เราได้รับจากทางศูนย์คุณธรรมนะฮะอันนี้ก็ยอมรับว่า
ครับ
เราได้ทุกปีนะฮะนี่ 27 ก็จะไปรับโล่อีกแล้ว
ครับ
<laughs> นะครับ
<laughs>
ก็เลยก็ต้องยอมรับว่าคือเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าในการทำอะไรก็ตามแต่เราต้องมีเป้าหมาย นะฮะเป้าหมายของเราคืออะไรนะฮะส่วนเป้าหมายของเราคือที่นี่เรามีการทำ
ครับ
กิจกรรมโดยมีการ รายงานแผนทุกๆเดือนนะฮะเรามีค่า KPI ด้วยนะเอาไปวัดผลด้วยนะครับถ้าตกแผนต้องมาชี้แจงนะครับตกจากอะไรเช่นปัจจุบันนี้บอกว่าขอดีเลย์แผนหน่อยเพราะว่าเนื่องจากโควิดมันไม่สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้อันนี้เราก็อนุโลมได้นะฮะ
ครับ เราก็ปรับไป
อนุโลมได้
<laughs> ครับ
ต้องปรับนะถ้าบอกว่ารับโล่ไม่ต้องไปรับก็ได้รับทางออนไลน์นี่ก็ได้บอกงั้นก็นี่ฮะเราก็กำลังดำเนินการกันอยู่นะอันนี้ก็เป็นการปรับในเรื่องของวิถีชีวิตกับเป็น
ครับ
New Normal กัน นะเพราะนั้นตรงนี้ก็กิจกรรมอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของการทำงานเนี่ย
ครับ
ในการที่กำหนดออกมาให้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยผมว่าการเดินมันเดินเข้าไปสู่เป้าหมายชัดเจนแล้วง่ายง่ายด้วยนะอย่างน้อยพวก
ครับ
คนที่ทำงานเนี่ยก็มีทิศทางในการทำงานที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นองค์กรเราจะมีค่า KPI วัดกันอยู่แล้วในเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับ
ครับอยากให้พี่อนันต์นะครับได้ฝากบอกนะครับกับสังคมสักนิดนึงครับในฐานะที่วันนี้เราเองก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งถือว่าเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งของสังคมนะครับเมื่อเราอยากจะสะท้อนหรือว่าอยากจะทำให้ในสิ่งที่เราขับเคลื่อนองค์กรของเราด้วยคุณธรรมเนี่ยครับกลายเป็นอีกหลายๆจุดที่มันมีอยู่ในสังคมนี้แล้วทำให้สังคมนั้นมีความเข้มแข็งด้วยคุณธรรมได้เนี่ยวันนี้อยากจะฝากบอกอะไรไว้ครับ
สิ่งแรกก็คงอยากจะพูดแบบพื้นๆเลยนะฮะในฐานะที่ผมเป็นนายจ้างคือตัวแทนนายจ้างเนี่ย คำว่าลูกจ้างเนี่ยบังเอิญว่าเราจ้างให้มาเป็นลูกนะฮะจริงๆเขาเป็นลูกเรานะฮะแต่ลูกที่โดนจ้างมามันหนักกว่าลูกธรรมดาอีกนะฮะอันนี้ก็ต้องดูแลเขาอย่างดีอันนี้ต้องฝากตรงนี้นะครับเพราะนั้นสำคัญที่สุดนะฮะ ในเรื่องของบุคลากรเนี่ยคุณมี money คุณมี material คุณมี ตัว management process ต่างๆแต่ถ้าคุณขาดตัว man หรือ people เนี่ยว่า มันก็ไปไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นฐานของธุรกิจของเราเนี่ยโดยเฉพาะ ธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนักที่ใช้แรงงานเป็นพื้นฐานเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานต้องมาอันดับแรกก่อนนะ การที่แรงงานมาอันดับแรกเนี่ยก็คือว่าการทำงานหนักสุขภาพสำคัญที่สุดครับนะความ แข็งแรงของร่างกายของพนักงานเราเนี่ยคือสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะให้อะไรนะกับเขานอกจากให้ค่าจ้างแล้วเนี่ยก็คือให้ในเรื่องของสุขอนามัยนะแนะนำในเรื่องของการบริโภคการดื่มการพักผ่อนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นายจ้างต้องดูแลเขานะโดยที่เหมือนกับเป็นลูกคนหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขาก็คือลูกนะเขาคือลูกนะเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน นะฮะอันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบประมาณนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับพี่อนันต์นะครับที่ได้มาแลกเปลี่ยนนะครับวันนี้ผมได้เห็นเลยครับว่ารหัสคุณธรรมที่มันเกิดขึ้นในองค์กรของพี่อนันต์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนั่นก็คือวันนี้หากเรามองไปนะครับมุ่งเป้าถึงผลประกอบการที่จะทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้มีผลประกอบการที่ดีมีกำไรที่มากเราต้องหันมามองดูที่ตัวของบุคลากรภายในองค์กรก่อนหมายถึงว่าถ้าวันนี้เรานึกถึงพวกเขาว่าเขามีความสุขหรือไม่มีสุขภาพเป็นอย่างไรและมีความกินดีอยู่ดีหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับแม้แต่แค่คิดนะครับก็ถือได้ว่าตัวผู้บริหารนั้นมีคุณธรรมแล้วครับเมื่อคิดได้จิตใจมีคุณธรรมสำนึกดีแล้วนะครับก็ปฏิบัติตามโครงการต่างๆอย่างที่พี่อนันต์ได้บอกเอาไว้ขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จได้วันนี้สะท้อนให้เห็นครับว่าผลประกอบการดีแล้วบุคลากรภายในองค์กรนั้นก็มีความสุขด้วยผู้บริโภคก็มีความปลอดภัยต่อการประกอบธุรกิจของเรานะครับวันนี้ขอบคุณพี่อนันต์มากครับและเวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการคุณธรรมคุณทำได้ได้ใหม่นะครับในเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ผมและพี่อนันต์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ